ไดเรนเจอร์ ขบวนการห้าดาวซูเปอร์เซนไตซีรีส์ลำดับที่สิบเจ็ด
ห้าดาราส่องสกาวบนฟากฟ้า นักรบห้าดวงดาว ไดเรนเจอร์
ธีมเรื่องมาจากรูปแบบพลังปราณและสัตว์เทพโบราณและได้ถูกเรียกว่าสุดยอดศตวรรษในขบวนการทั้งหมดในตอนนั้นเลยทีเดียวมีจำนวนตอนทั้งหมดห้าสิบตอนเดี๋ยวมาเล่าเรื่องย่อสั้นๆอาณาจักรใดที่เจริญรุ่งเรืองในดินแดนตอนใต้ของจีนเมื่อ หกพัน ปีก่อนได้ล่มสลายลงพร้อมกับการต่อสู้กับอาณาจักรมารโกมาแบบหายเกลี้ยงจวบจนปีหนึ่งเก้าเก้าสามปีศาจมารโกมาได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งเพื่อขัดขวางการสร้างอาณาจักรโกมาขึ้นมาบนโลกอาจารย์คาคุผู้สืบทอดแห่งอาณาจักรใดโบราณได้คัดเลือกหนุ่มสาวที่มีพลังพิเศษห้าคนเป็นตัวแทนของพลังทั้งห้าดวงในนามของไดเรนเจอร์เข้าต่อสู้กับอาณาจักรมารโกมาภายใต้การแนะนำและช่วยเหลือโดยอาจารย์คาคุคัดมาตึงๆทั้งนั้นในไทยเคยมีการออกอากาศทางช่องเก้าอสมทเมื่อช่วงประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนานไหมไม่รู้แต่ก็เกินสามสิบปีไปแล้วได้เวลาระเบิดพลังปราณกันแล้วล่ะพ่อหนุ่มริวเรนเจอร์เรียวพ่อหนุ่มสายเลือดตรงผู้ขับรถส่งราเมงเอาเส้นมาส่งครับ
ดาวอัคคีสวรรค์เรียว
ชายหนุ่มผู้มีสายเลือดของเผ่าใดมีนิสัยเลือดร้อนมีความเป็นผู้นำทำงานเป็นเด็กส่งราเมงมีน้องสาวอยู่หนึ่งคนที่ชื่อโยโกะเมื่อเรียวแปลงร่างเป็นริวเรนเจอร์จะสามารถควบคุมพลังเพลิงได้ดั่งใจนึกและเป็นคนแรกที่มีสัตว์เทพประจำตัวซะด้วยนั่นก็คือริวเซโอมีลักษณะเป็นมังกรสีแดงและยังสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นคีเดนบูจินริวเซโอได้อีกด้วยของเล่นซื้อตัวเดียวนี่คุ้มเลยเริ่มต้นของการเป็นไดเรนเจอร์ขณะที่ทำงานอยู่ที่ร้านได้พบเจอเด็กที่ถูกโกมาโจมตีในขณะที่เรียวเข้าช่วยก็ได้มีริวเซโอหุ่นมังกรสีแดงออกมาช่วยไว้พอดีและเรียวก็ได้ไปโผล่ที่ฐานทัพลับของไดเรนเจอร์เรียวพยายามหนีออกมาแต่ก็โดนไดเรนเจอร์อีกสามคนลากกลับไปจนพบเจอกับคาคุและก็ได้เล่าเรื่องถึงที่เรียวจำเป็นจะต้องมาเป็นไดเรนเจอร์ผู้ถูกเลือกนะความเซอร์ไพรส์ในช่วงแรกเลยก็คือพ่อของเรียวก็คือจางเหลียวคนของโกมาที่เคยทรยศเผ่าไดไปเมื่อ หกพัน ปีก่อนเพื่อต้องการจะมีพลังปราณและพลังมารอยู่ในตัวและได้มามีลูกอีกสองคนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนคือเรียวกับโยโกะและได้ตุยไปจากการต่อสู้กับสังฆราชคณะใบเลื่อยจากการที่กลับใจที่ช่วยลูกชายความเป็นพ่อนะและครั้งหนึ่งก็ได้มาเจอกับจินชายหนุ่มผู้เป็นนักสู้คาราเต้สายมืดที่มักจะรับจ้างกำจัดเจ้าสำนักต่างๆที่เรียวสู้แทบไม่ได้เรียวจึงฝึกอย่างหนักและได้ชนะไปในที่สุดจินจึงยอมรับพลังจากโกมาและกลายเป็นจอมหมัดมารจินและเป็นศัตรูคู่แข่งสุดแกร่งของเรียวไปในที่สุดแต่ท้ายสุดแล้วเขาก็รักกันดีนะต่างคนต่างช่วยพลังของเรียวนั้นล้วนเป็นพลังเกี่ยวกับไฟทั้งสิ้นและใช้อาวุธประจำตัวเป็นโซริวเคนกระบี่คู่ของริวเรนเจอร์และยังมีรถคู่ใจเรดคีเบอร์หมายเลขหนึ่งอีกด้วยแวะไปดูท่าพี่แกกันสักนิด
พลังปราณมังกรพ่นไฟ
ท่าไม้ตายลำแสงดาวตก คือท่าไม้ตายที่ใช้การชกกระแทกจุดเดิมซ้ำๆหลายร้อยหมัดในเวลาเพียงชั่วอึดใจเดียว
อันนี้ skill เลี้ยงบอลแถมไปสักนิดเข้าสู่ช่วงท้ายเมื่อจัดการโกม่าได้เสร็จสิ้นพี่แกก็กลับไปทำอาชีพเหมือนเดิมตัดภาพไปอีกห้าสิบปีผมขาวมาเลยเชีย
โกมามันโผล่มาละ
ชิชิเรนเจอร์ไดโงพ่อหนุ่มจริงจังแต่ยังอ่อนโยนกับสิ่งมีชีวิต
ชิชิเรนเจอร์
ดาวมายาสวรรค์ไดโง่
ไดโงพ่อหนุ่มนิสัยเงียบขรึมจริงจังมีอาชีพดูแลสัตว์ในร้านสัตว์เลี้ยงรักชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่พืชพ่อหนุ่มอ่อนโยนเมื่อไดโงแปลงร่างเป็นชิชิเรนเจอร์จะสามารถใช้พลังหมอกและยังสร้างภาพหลอนหลอกศัตรูได้อีกด้วยและมีสัตว์เทพประจำตัวเซชิชิมีลักษณะเป็นสิงโตสีเขียวอย่างเท่ไดโงเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังมากๆเคยมีหนึ่งตอนที่เพื่อนๆติดเล่นจนเด็กๆโดนโกม่าโจมตีถึงกับต่อยเพื่อนเลยทีเดียวและพรหมลิขิตบันดาลชักพาโดนให้มาเจอกับคุจากุเทพนกยูงที่ติดอยู่ในร่างของโกม่าและไดโงคือคนเดียวที่คุจากุสามารถส่งจิตถึงได้จนไดโงสามารถช่วยออกมาและเมื่อคุจากุออกจากร่างของหญิงสาวในร่างของเทพนกยูงไดโงถึงกับหลงรักแบบโงหัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวเชียวคุจากุออกมาด้วยความแค้นที่ทำให้เธอติดอยู่ในร่างของโกม่าจนทำให้หลายๆ ครั้งไดเรนเจอร์พลาดโอกาสในการกำจัดปีศาจแต่พี่ไดโงก็แก้ต่างให้ตลอดรักอะไรเนาะเข้าใจจนถึงคราวที่คุจากุจะต้องออกตามหาน้ำตานกยูงเนื่องจากสภาพอากาศปัจจุบันต่างจาก หกพัน ปีก่อนมากจึงต้องใช้ในการล้างมลพิษทั้งหมดบนโลกแต่ดันเป็นผลเสียของโลกคาคุจึงห้ามไว้แต่ไดโงก็ยังดันด้นให้น้ำตานกยูงแก่คุจากุสุดท้ายแล้วคุจากุก็ตัดสินใจไม่ใช้และได้กลับขึ้นสวรรค์ไปไดโงซึมน่าดูพลังของไดโงนั้นล้วนเป็นพลังเกี่ยวกับหมอกควันและการสร้างภาพลวงตาเป็นหลักและใช้อาวุธประจำตัวเป็นชิชิคอมโบกระบองสีเขียวของชิชิเรนเจอร์แล้วก็ยังมีรถคู่ใจกรีนคีเบอร์หมายเลขสองให้ไปดูวิชาม่านหมอกของพี่แกกันสักทีนึง
ดาวมายาสวรรค์เมฆหมอกมายา ย่า ถ้างั้นก็
ฮะอุ้ยตายตายตาลายเอออันไหนตัวจริงอันไหนตัวปลอม
ท้ายสุดนี้เราต้องขอแสดงความนับถือจากใจจริงกับคุณทัตสึยะโนมิผู้แสดงเป็นชิชิเรนเจอร์และในอีกหลายๆเรื่องที่สร้างความตื่นตาตื่นใจในฐานะนักแสดงไว้อย่างยอดเยี่ยมขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งครับเทนมาเรนเจอร์โชจิพ่อหนุ่มวิชามวยวัดใจร้อนจัดนิดนึงความรักช่างมันเถอะ
มันเจ็บ เทมะเรนเจอร์ ดาวโน้มถ่วงสวรรค์โชจิ
โชจิพ่อหนุ่มนักมวยสมัครเล่นผู้มีความฝันที่จะเป็นนักมวยที่เก่งขึ้นไปอีกมีนิสัยใจร้อนขี้ประชดประชันนิดหน่อยและเป็นตัวฮาประจำทีมมีนิสัยเจ้าชู้นิดๆไม่ค่อยสมหวังในเรื่องความรักบอกรักใครเขาก็ไม่เอาเมื่อโชจิแปลงร่างเป็นเทมาเรนเจอร์จะใช้วิชามวยวัดและต่อสู้ด้วยความเร็วสูงเร็วจริงและมีสัตว์เทพประจำตัวเซเทนมะมีลักษณะเป็นอาชาสวรรค์สีน้ำเงินมีความเร็วและใช้พลังด้านการใช้แรงโน้มถ่วงได้อย่างอิสระมีบทบาทในฐานะที่เป็นเท้าขวาและขาขวาของไดเรนโอและคิบะไดโอในช่วงแรกนั้นโชจิจับจุดพลังตัวเองไม่ได้เลยจนแพ้ไปแบบง่ายดายจนคาคุจะต้องมาปรับฝึกให้ใหม่จนสามารถเข้าใจในพลังของตัวเองและพัฒนาขึ้นมาได้และเขานั้นยังมีคู่ปรับเป็นโกม่าสามตัวนั่นก็คือผู้จัดการป้ายหลุมศพคุณครูโทรศัพท์และขุนพลกามิกาเซ่ที่เป็นสามโกม่าที่ไม่มีฝีมือเลยมาสู้แข่งเกมไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเบสบอลและเกมเบสบอลนี่โชจิอุตส่าห์เชื่อใจโกม่าที่ขอให้แกล้งแพ้ไม่งั้นจะตุยแต่ก็ไม่รักษาสัญญาโชจิเลยจัดให้หนักๆและอีกหลายๆเกมจนเกมสุดท้ายที่แข่งมอไซค์กันแบบแฟร์ๆและเลือกที่จะไม่โกงหลังจากนั้นสามตัวก็กลับใจและเรียกโชจิว่าลูกพี่ หลายๆ ครั้งโชจิก็มักจะชอบเอาแต่ใจ และมีปัญหากับเพื่อนๆ แต่ก็ทำความเข้าใจกันได้ จะต่อยกันอยู่นั่นแหละ โอ้ย พลังของโชจินั้นล้วนเป็นพลังเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง และใช้อาวุธประจำตัวเป็นเทนมานุนจากุกระบองสองท่อนสีน้ำเงินของเทนมาเรนเจอร์ แล้วก็ยังมีรถคู่ใจบลูคีเบอร์หมายเลขสามไปดูท่าพี่แกสักหน่อย
ดาวโน้มถ่วงสวรรค์พลังต้านแรงโน้มถ่วงเฮ้ย
ดาวโน้มถ่วงสวรรค์พลังต้านแรงโน้มถ่วง คือท่าไม้ตายที่ใช้พลังปราณควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ดังใจนึก
อาชาสวรรค์ซุปเปอร์หมุนตัวเตะเฮ้ยย่า ย่าย่าย่า ย่าโอ้ย
ในช่วงท้ายเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจเขาก็กลับไปซ้อมมวยเหมือนเดิม เอาจริงหนักกว่าเดิมไปอีก และนี่ก็คือ time skip ไปอีก ห้าสิบ ปี
พลังจิตแปลงร่างโย โอ้ยโอ้
คิรินเรนเจอร์คาสึคุณชายหน้าหวาน อย่าให้รับประทานสุราเลยเชียว เดี๋ยวเมา
คิรินเรนเจอร์ ดาวกาลเวลาสวรรค์คาสึ
คาสึพ่อหนุ่มหน้าใสที่มีอาชีพเป็นช่างตัดผมในร้านเสริมสวย เรียกได้ว่าสะอาดสะอ้านสุดๆ เมื่อแปลงร่างเป็นคิรินเรนเจอร์ จะใช้เพลงหมัดเมาเป็นเพลงหมัดเอก นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมกาลเวลาได้ชั่วขณะ ใช้ได้หลากหลายมากๆ พลังเกี่ยวกับเวลาเนี่ย และยังมีสัตว์เทพประจำตัวเซคิริน มีลักษณะเป็นกิเลนสีเหลืองทำหน้าที่เป็นเท้าซ้ายและขาซ้ายของไดเรนโอและคิบาไดโอ วิ่งไปเลยจ้า คาสึเป็นพ่อหนุ่มเจ้าสำอางที่แต่งตัวดูดีตลอดเวลา เป็นคนที่มี skill หลอกล่อและแผนที่แยบยลมากๆ เช่นตอนที่ต้องเจอกับเซียนเต้าหู้ที่ท้าแข่งกินน้ำลำไยใครร่วงก่อนแพ้ ขาสื่อเลยเนียนกระดกเยอะๆ แต่จริงๆ แล้วแอบเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าไปแล้ว และ acting เนียนสุดๆ ในช่วงที่คาสึเข้ามาเมืองหลวงช่วงแรกเขาแทบไม่มีเงิน แต่ก็โชคดีไปเจอคุณป้าร้านราเมงใจดีให้อาหารกินทำให้คาสึซาบซึ้งต่อบุญคุณมากๆ เลยทำให้เขาคอยได้มาช่วยเฝ้าร้านอยู่บ่อยๆ ขอบคุณป้าครับ แล้วการเป็นไดเรนเจอร์เขาเคยอยู่ในจุดที่เกือบตุยจากการที่โดนชาดามสวมหน้ากากคำสาปใส่ ซึ่งเป็นหน้ากากคำสาปบาดูที่เมื่อได้ยินบทสวดและจะทำตามคำสั่งของโกมาและต้องใส่สิ่งนี้ไปจนตุย แต่สุดท้ายเพื่อนๆก็ยังช่วยมาได้ เกือบไหมล่ะเพื่อน พลังของคาสึนั้นล้วนเป็นพลังเกี่ยวกับวิชาเพลงหมัดเมาและการควบคุมเวลา อาวุธที่ใช้ประจำตัวจะเป็นคิรินคิวเซซึบง โซ่เก้าท่อนของคิรินเรนเจอร์ แล้วก็ยังมีรถคู่ใจเยลโล่คิเบอร์หมายเลขสี่ว้าไปดูท่าพี่เกียร์สักเนี่ย
ดาวกาลเวลาสวรรค์ย้อนเวลากลับ ดาวกาลเวลาสวรรค์ภาพ slow ชัดแจ๋วแบบนี้ตีโดนอยู่แล้ว หมัดเมาฉับพลัน สองวันเมาไม่สาง
ในช่วงท้ายเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ เขาก็กลับไปทำร้านทำผมของถนัดเขาแหละนะ และนี่คือ time skip ไปอีก ห้าสิบ ปี หน้าใสเหมือนเดิม
อะไรเนี่ยขาสือ
โฮโอเรนเจอร์ลิน นักเรียนแลกเปลี่ยน ผู้เซียนด้านพลังปราณไหนเสียงอะไรขอฟังหน่อยสิ
โฮโอเรนเจอร์ ดาววายุสวรรค์หลิน
หลินนักเรียนจากประเทศจีนที่เดินทางมาเพื่อรับศึกกับเผ่าโกม่าแบบเฉพาะกิจยังมีความสามารถในการใช้พลังปราณได้โดยไม่ต้องแปลงร่างและเมื่อกลายเป็นโฮโอเรนเจอร์จะสามารถควบคุมบรรยากาศเช่นฟ้าฝนได้ดั่งใจนึกฝีมืออย่างตึงและยังมีสัตว์เทพประจำตัวเซโฮโอมีลักษณะเป็นหงแดงสีบานเย็นที่สามารถปล่อยพายุหมุนขนาดใหญ่ออกไปโจมตีใส่ศัตรูได้เป็นสัตว์เทพพลังปราณที่ได้เข้าไปในจิตนิมิตของหลินเพื่อเป็นการบ่งบอกถึงการมีชีวิตของสัตว์เทพพลังปราณตัวอื่นไม่มีพี่นี่ไม่มีสัตว์อื่นเลยนะหลินเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ย้ายมาเพื่อเป็นไดเรนเจอร์โดยเฉพาะและเป็นคนที่รับรู้ถึงการมีสัตว์ตัวอื่นที่นอกเหนือจากริวเซโอหลินจะได้เดินทางตามนิมิตที่เห็นจนไปเจอสัตว์เทพอีกทั้งสี่ตัวในที่สุดและเป็นคนที่ใช้พลังปราณได้แม้แต่จะยังไม่ได้แปลงร่างจะใช้ต่อสู้หรือเปิดประตูก็ยังได้กุญแจไม่ต้องหลินยังมีคุณปู่อยู่ฟางที่เป็นคนที่ทั้งสร้างอุปกรณ์แปลงร่างและอาวุธทั้งหมดที่ไดเรนเจอร์ใช้ในตอนหนึ่งก็ยังเคยไปเป็นสาวไอดอลไม่ว่าจะร้องเพลงนางแบบออกทีวีก็มีแต่นั่นก็แค่กลลวงของโกมาปีศาจมีเดียที่ใช้กล้องเพื่อดูดพลังปราณของหลินสุดท้ายแล้วโกมาก็กลับตัวเป็นคนดีแต่ก็ตุยไปซะละโทและยังเป็นคนที่เด็กน้อยโกอนาคตไดเรนเจอร์คนที่หกเข้ามาอยู่ที่ห้องพักอีกด้วยยังกับแม่ลูกพลังของหลินน่าจะเกี่ยวกับสภาพอากาศลมพายุอยากได้แบบไหนขอให้บอกอาวุธที่ใช้ประจำตัวจะเป็นยาริโฮโอทวนติดผู้สีชมพูของโฮโอเรนเจอร์แล้วก็ยังมีรถคู่ใจพิงคีเบอร์หมายเลขห้าไปดูท่ากันสักหน่อย
ดาววายุสวรรค์ทอร์นาโดเส้นตรง
เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจหลินก็กลับไปเรียนต่อให้จบและนี่คือ time skip ไปอีกห้าสิบปีสวยสุด
งานสังสรรค์ไดเรนเจอร์ใช่ไหม
คิบะเรนเจอร์โกเด็กน้อยผู้มีความลับกับสายเลือดที่มีมาตั้งแต่เกิดนายนี่มันเด็ก
ดาวนวคำรามคิบะเรนเจอร์
โกเด็กน้อยอายุ เก้าถึงสิบ ขวบที่พลัดพรากจากแม่มาแล้วหกปีผู้นี้มีสายเลือดทั้งเผ่าไดและโกมาผสมกันอย่างละครึ่งเป็นคนที่ได้รับการสื่อสารจากดาบไปจนถึงจุดที่ดาบอยู่และดึงดาบพยัคฆ์ขาวขึ้นมาและต้องต่อสู้กับเผ่าโกมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มีนิสัยทะลึ่งโดยเฉพาะกับหลินไอเด็ก ความสามารถพิเศษของโกก็คือการเล่นสเก็ตบอร์ดโชว์สาวไปหนึ่งและมีสัตว์เทพประจำตัววอนไทเกอร์มีลักษณะเป็นเสือขาวและหินอ่อนได้มาถือกำเนิดเพราะพลังมารโกมาที่ใช้จะส่งผลทำลายธรรมชาติธรรมชาติยังต้องหาทางป้องกันตนเองโดยการให้กำเนิดสัตว์เทพตัวใหม่ขึ้นมาแต่ก็ต้องอาศัยพลังของไดเรนเจอร์ทั้งห้าในการไปที่แหล่งกำเนิดด้วยและมีโอกาสเกิดครั้งเดียวเท่านั้นกว่าจะได้มาก็นะโกที่ได้รับสัญญาจากดาบจนไปพบและดึงดาบออกมาได้กลายเป็นคิบาเรนเจอร์เขานั้นจำเป็นจะต้องปิดบังตัวตนในช่วงแรกเพราะต้องการที่จะปกปิดความเป็นเด็กเก้าขวบในตอนนั้นและหลบสายตาจากโกมาที่เขาจ้องจะเล่นคุณในช่วงแรกที่โกเข้ามาเขาได้เข้าโรงเรียนใหม่และพยายามที่จะขออยู่กับลินแต่ลินก็ไม่ได้ยอมในตอนแรกเพราะโกเป็นเด็กที่ค่อนข้างซนมากและยังเป็นเด็กที่ลามกอีกด้วยรายนี้เขาเอาจริง แต่สุดท้ายก็ยอมให้อยู่ด้วยตอนนี้ไดเรนเจอร์ก็ยังไม่รู้นะว่าโกคือคิบะเรนเจอร์ปีดซัมมิดเลยทางด้านครอบครัวแม่ของโกนั้นเป็นเผ่าไดในอดีตที่ได้มีลูกกับคนของโกมาณตอนนั้นเธอเป็นคนที่นำโกหลบหนีเนื่องจากลูกที่ออกมานั้นเป็นลูกแฝดซึ่งโดยกฎของโกมาแล้วแฝดคนน้องจะต้องถูกกำจัดโหดร้ายสุดๆด้วยความเป็นสายเลือดลูกครึ่งทำให้แม่จะต้องใช้ตราเสือผนึกที่แขนของโกตั้งแต่สี่ขวบเพื่อไม่ให้กลายเป็นพวกของโกมาแต่ก็ยังไม่จบถ้าอยู่ถึงอายุสิบขวบและไม่มีแม่ทำพิธีให้ในวันเกิดโกจะกลายเป็นโกมาไปในทันทีชีวิตเนาะแม่ของโกนั้นถูกจับตัวไปโดยอาโกมารุหกปีจึงไม่ได้พบหน้าลูกจนจวนใกล้จะวันเกิดแต่ก็ยังโชคดีที่ยังสื่อสารกับพวกไดเรนเจอร์โดยจิตวิญญาณและหาวิธีช่วยได้ในที่สุดภายหลังยังพบความจริงอีกว่าตัวของอาโกมารุที่จับแม่ของโกมาขังเอาไว้นั่นก็คือพี่ชายแท้ๆของโกนั่นเองแฝดพี่นั่นแหละสุดท้ายแล้วทั้งแม่ของโกและอาโกมารุก็ตุยจากการโดนหินทับโกหน้าอย่างเศร้าและไอตอนที่ใกล้จะสิบขวบนี่น้องเขาก็เอาแต่ไล่ตีไดเรนเจอร์แบบไม่หยุดไม่หย่อนน่าตีจริงๆพลังของโกนั้นโดยหลักจะเกี่ยวกับการใช้เสียงซึ่งไอพลังนี่ดันแล้วแต่จินตนาการผู้ใช้ไปอีกสนุกเขาละอาวุธที่ใช้ประจำตัวจะเป็นเบียโกชินเคนอาวุธหลักของคิบะเรนเจอร์ที่สามารถพูดสื่อสารกับเจ้าของได้โดยดาบเสือขาวนั่นมีชีวิตขึ้นมาจากพลังปราณเห็นแบบนี้บินได้ด้วยนะแวะไปดูท่าหนุ่มน้อยคนนี้กันสักแวบ
ดาวนวคำรามเสียงสะท้อนกัมปนาท
Let's go วงเฮฟวี่ร็อก
ถ้าดาวนวคำรามเสียงสะท้อนกัมปนาท คือการใช้พลังปราณควบคุมเสียงทุกอย่างดังใจและขยายความแรงสร้างความเสียหายกับศัตรูเป็นท่าไม้ตายเฉพาะตัวของคิบะเรนเจอร์
ในช่วงท้ายเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจโกก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับลินต่อสมใจเขาแล้วและนี่ก็ time skip ไปอีกห้าสิบปีหนุ่มสุดในกลุ่มละครับคาเมโอะร่างมนุษย์ของไดมุเกนที่จำแลงมาเพื่อหลบหนีจากศึกของเผ่าไดและโกมาถึงแม้จะเป็นคนอ่อนแอขี้กลัวแต่ก็มีจิตใจดีรักสัตว์และพร้อมช่วยเหลือเพื่อนๆได้ทุกเมื่อไดมุเกนจะมีอยู่สองร่างหลักๆนั่นก็คือไดมุเกนสัตว์เทพในตำนานที่มีลักษณะเป็นเต่ายักษ์สีเขียวและโชคิเดนบูจินไดมุเกนเกิดจากการเปลี่ยนสภาพเป็นรูปแบบมนุษย์หุ่นยนต์มีพลังป้องกันที่สูงนอกจากนี้ภายในกระดองยังเป็นโรงพยาบาลขนาดย่อมให้กับหุ่นขี้เดนไว้ใช้ในการซ่อมแซมตัวเองไดมุเกนนั้นเป็นสัตว์เทพตัวที่เจ็ดของไดเรนเจอร์ในร่างแปลงของมนุษย์นั้นเป็นชายหนุ่มแว่นที่รักการเลี้ยงเต่าเป็นอย่างมากถึงกับตั้งชื่อเต่ารายตัวกันเลยก่อนที่จะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นสัตว์เทพเขาได้บังเอิญไปเจอผลึกใสแปลกๆในอ่างน้ำเขาเลยแอบเก็บไว้แต่ทว่าสิ่งนั้นทำให้เขาจะต้องเป็นเต่าสลับกับคนไปมาทำให้เขากลัวไปเลยจนในที่สุดอาจารย์อยู่ฟางก็ได้บอกเรื่องที่เขาคือสัตว์เทพและเมื่อถึงคราวต้องช่วยเขาจึงได้แปลงร่างเป็นไดมุเกนซึ่งสิ่งนี้เป็นสัตว์เทพที่เคยร่วมสู้กันเมื่อ หกพัน ปีก่อนแต่ด้วยความที่เป็นสัตว์ที่รักสงบเลยได้หายไปเฉยๆและหลบอยู่ในร่างมนุษย์ตลอดมาจนปัจจุบันถึงจะตัวใหญ่ขนาดไหนแต่พอเทียบไดจินริวแล้วนี่ตัวเล็กไปเลยไดจินริวเทพมังกรสีเขียวมรกตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์เทพทั้งหมดอาศัยอยู่บนอวกาศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเป็นเทพที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพแห่งการทำลายล้างเนื่องจากถูกตั้งความคิดที่ว่าการที่จะยุติสงครามได้มีเพียงแต่การทำลายล้างเท่านั้น มมักปรากฏตัวเมื่อศึกระหว่างเผ่าไดและเผ่าโกมาปะทะกันอย่างรุนแรงโดยการปรากฏตัวทุกครั้งนั้นเท่ากับแห่หน้าสู่มนุษยชาติและการอวสานของโลกย่อมมาถึงได้เลยและไดจินริวนั้นมีความสามารถในการเปลี่ยนสภาพได้สองแบบนั่นก็คือโซริวโหมดร่างหลักของไดจินริวและริวจินโหมดร่างต่อสู้ของไดจินริวมีพลังทำลายล้างสูงมากและยังมีความสามารถในการบังคับจิตใจมนุษย์ได้ไอ้ที่ทำให้คนในเมืองขึ้นตึกไปดึงๆลงมานั่นแหละมีความสูงสามร้อยสี่สิบห้าเมตรยาวห้าร้อยเมตรและหนักถึง ห้าแสน ตันนึกภาพความใหญ่ไม่ออกอะดูเทียบกันชัดๆไปเลยโหดไม่โหดให้ดูเผ่าไดและโกมาถึงขนาดต้องพักรบกันสักแป๊บหนึ่งบอยพี่ไดจินริวเข้าไปซะก่อนโถอย่าเห็นใครทะเลาะกันทะเลาะกันผมมาแน่นะผมมาจริงๆนะ
สัตว์ประหลาดมุ่งหน้ามาทางนี้แล้วครับ โลกเราจะเป็นยังไงต่อ
โกมาเหล่าตัวร้ายที่เกือบทำมนุษย์สูญพันธุ์เมื่อ หกพัน ปีก่อนและได้กลับมาอาละวาดจนได้มาเจอกับไดเรนเจอร์ตัวหลักมีใครบ้างไปดูจ้ะโกมารุ่นที่สิบห้าจักรพรรดิสูงสุดของโกมามีลักษณะหน้าขาวนิสัยเฉยชาชอบนั่งเล่นกับอาโกมารุจนต้องคืนชีพขึ้นมาขนาดตุยไปแล้วนะนั่นและเป็นคนที่ครอบครองลูกแก้วพลิกปัตตภีสิ่งที่มีพลังสูงสุดสำหรับการเป็นโกมาน่ากลัวสุดๆผู้พันชาดามหรือโกมารุ่นที่สิบหกในภายหลังผู้นำของกลุ่มโกมาที่มีตำแหน่งเป็นผู้พันและเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของโกและอาโกมารุมีนิสัยโหดร้ายที่จ้องจะหักหลังอยู่ตลอดเวลาและยังทิ้งลูกแท้ๆตั้งแต่เด็กพ่อดีเด่นจริงๆต้องยกนิ้วให้ผู้พันกาล่าสมาชิกหญิงของกลุ่มโกมาเป็นอดีตเผ่าไดและเป็นเพื่อนของคูจากุเมื่อ หกพัน ปีก่อนแต่แท้จริงแล้วกาล่าที่อยู่กับโกมาเป็นเพียงแค่ร่างปลอมโดยร่างที่แท้จริงของกาล่าได้เสียชีวิตลงและกลายเป็นเทพบนสวรรค์ไปแล้วคูจากุบอกเอ้านาวาตรีไซดอสผู้ที่บ้าคลั่งและไม่สนใจฟังคำสั่งชอบใช้กำลังมากกว่าใช้วางแผนมีร่างสุดยอดคือร่างที่มีภูเขาไฟบนหัวปุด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 พี่ไม่บอกเบื้องหลังอะไรหน่อยเหรออาโกมารุลูกชายของชาดามเป็นคนออกคำสั่งที่มีนิสัยโหดร้ายเนื่องจากถูกเลี้ยงดูแบบไม่สนใจลูกตัวเองจึงทำให้จิตใจของอาโกมารุเกิดความแค้นต่อพ่อแม่ที่ทอดทิ้งและเป็นศัตรูของโกตั้งแต่เป็นคิบาเรนเจอร์และพร้อมอย่างมากที่ทำให้โกกลายเป็นพวกเดียวกับโกมาอาโกมารุเคยเสียชีวิตไปแล้วจากการถูกหินทับแต่ก็ถูกคืนชีพจากนรกโดยโกมารุ่นที่สิบห้าแล้วก็ยังมีร่างสุดยอดที่รวมร่างกับอีคาซึจิโกมาผู้ติดตามเท่ไหมจ้านอนๆพอดโปโทรทหารระดับล่างของโกมาถ้าจะเรียกง่ายๆก็กีกี้นั่นแหละและอันนี้ขอแยบนิดเดียวจะเรียกโกมาก็ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่คาคุอาจารย์ของไดเรนเจอร์เป็นผู้ฝึกพลังปราณให้กับไดเรนเจอร์ตั้งแต่แรกเริ่มแต่ความจริงแล้วคาคุเป็นคนในเผ่าโกมาแต่ด้วยความรักสงบจึงทำให้ไปอยู่กับเผ่าใดเพื่อฝึกพลังปราณยังไงแล้วสุดท้ายก็ได้กลับมาเป็นโกมาเนื่องจากต้องการท้าสู้กับชาดามเพื่อขึ้นเป็นจักรพรรดิโกมาที่สิบหกจะได้ยุติสงครามลงแต่ก็ต้องมาตุยด้วยการโจมตีของชาดามฝากจัดการต่อด้วยนะลูกศิษย์ทั้งหลายเข้าสู่ความพีคในช่วงท้ายเหล่าโกมาที่ได้ต่อสู้มาทั้งหมดที่เห็นนั้นต่างก็เป็นดินเหนียวที่ถูกใส่วิญญาณไว้ทั้งหมดทุกตัวคือตุยไปแล้วตั้งแต่ หกพัน ปีก่อนที่เห็นกันก็คือชาดามปั้นขึ้นมาชาดามเองก็เป็นดินเหนียวเหมือนกันเอ้า แล้วใครปั้นพี่อ่ะหุ่นยนต์ของไดเรนเจอร์เกิดจากการเปลี่ยนร่างหรือรวมร่างของสัตว์เทพพลังปราณทั้งเจ็ดตัวที่ปรากฏในเรื่องมีร่างไหนออกมาบ้างไปเว้ยคิเดนบูจินริวเซโอเกิดจากเซริโอเปลี่ยนสภาพเป็นรูปแบบหุ่นยนต์มีต้นแบบมาจากเฮ่งเจียเทนคูคิเดนเกิดจากการรวมร่างของเซชิชิเซเทนมะเซคิรินและเซโฮโอจนกลายเป็นยานรบขนาดยักษ์สามารถบรรทุกริวเซโอได้หรือสามารถบินได้ด้วยพลังของตนเองหรือใช้อาศัยการหมุนควงกระบองของริวเซโอบินไปเลยไดเรนโอเกิดจากการรวมร่างของริวเซโอเซชิชิเซเทนมะเซคิรินและเซโฮโอเป็นร่างหลักของไดเรนเจอร์ร่างนี้โคตรขลังคิเดนบูจินวอนไทเกอร์เกิดจากวอนไทเกอร์เปลี่ยนสภาพเป็นรูปแบบหุ่นยนต์มีความสามารถพิเศษคือสามารถใช้ท่าไม้ตายต่างๆได้โดยใช้ลูกแก้วทั้งเจ็ดในห้องควบคุมเอาธาตุไหนดีจ๊ะคิบาไดโอเกิดจากการรวมร่างของวอนไทเกอร์เซชิชิเซเทนมะเซคิรินและเซโฮโอโดยเซชิชิทำหน้าที่เป็นส่วนไหล่และหลังเซเทนมะและเซคิรินเป็นส่วนขาและเซโฮโอทำหน้าที่เป็นอาวุธขอรวมกับพี่ๆด้วยนะครับโชคิเดนบูจินไดมุเกนเกิดจากไดมุเกนเปลี่ยนสภาพเป็นรูปแบบหุ่นยนต์มีพลังป้องกันสูงนอกจากนี้ภายในกระดองยังเป็นโรงพยาบาลขนาดย่อมให้กับหุ่นคิเดนไว้ใช้ในการซ่อมแซมตัวเองพ่อหนุ่มแว่นเต่าของเรานั่นเองฮะและจูโคคิเดนเกิดจากการรวมร่างของริวเซโอเทนคูคิเดนวอนไทเกอร์และไดมุเกนโดยวอนไทเกอร์เข้าไปอยู่ในกระดองเทนคูคิเดนและริวเซโอจะอยู่ในกระดองด้านบนของไดมุเกนเอาง่ายๆว่ามีอะไรรวมมาให้หมดนี้แอคเลยพี่หล่อไหมน้องจบไปแล้วสำหรับไดเรนเจอร์ไว้ตามกันเรื่องต่อไปนะจ๊ะจุก